ペレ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 。
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ
Sony Xperia PRO-C รุ่นคัมแบ็กจอหดเหลือแค่ หก นิ้ว แต่จะได้สารเคลือบกันสะท้อน พร้อมกับหน้าจอความละเอียด สอง เค พร้อมกับกล้อง หนึ่ง นิ้ว ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ Xperia Pro i มือถือตัวท็อปสุดของ Sony ที่จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กล้อง หนึ่ง นิ้ว ตัวเดียวกันบน อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เจ็ด ที่ถูกทิ้งช่วงไปเมื่อ สาม ปีก่อน จนความหวังของชาวอารยธรรมเริ่มริบหรี่ แต่การรอคอยอาจสิ้นสุดลงภายในไม่ช้านี้ เมื่อ Insider Sony Tipster ขาประจำได้ออกมาอัปเดตข้อมูลว่า Sony กำลังซุ่มพัฒนามือถือภาคต่อของ Xperia Pro i อยู่ โดยจะใช้ชื่อว่า Xperia PRO-C ชูจุดเด่นเรื่องกล้องตามเดิม แต่ที่แปลกไปคือรอบนี้ขนาดหน้าจอจะหดจาก หกจุดห้า นิ้วเหลือแค่ หก นิ้วเท่านั้นเองครับโดย Insider ของ Sony ได้บอกว่า Xperia PRO-C จะมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ความละเอียด สอง เค อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ของใหม่คือตัวกระจกที่จะมีสารเคลือบลดแสงสะท้อนแบบพิเศษ ซึ่งคำบอกเล่านี้ชวนให้นึกถึงกระจก Corning Gorilla Armor บน Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ของ Samsung ที่ได้รับเสียงชื่นชมไปมากมาย หรือไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นกระจกตัวเดียวกัน เพราะทาง Sony เองก็เป็นลูกค้าของ Corning มานาน โดยมือถือ Xperia หลายรุ่นที่ใช้กระจกซีรีส์ Gorilla Glass อยู่ก่อนแล้ว ประกอบกับเหตุผลที่ว่า Sony Xperia PRO-C จะเป็นรุ่นระดับบนสุดฮาร์ดแวร์ย่อมจัดเต็ม จึงนับว่าอยู่ในขอบเขตที่เป็นไปได้ครับ แต่ประเด็นคือเรื่องหน้าจอ หก นิ้วนับว่าเป็นเรื่องแปลก เพราะทิศทางการตลาดมือถือชัดเจนมาหลายปีแล้วว่ารุ่นจอเล็กจะไม่ตอบโจทย์คนส่วนใหญ่อีกต่อไป โดยเฉพาะกลุ่มเรือธงค่ายที่เคยทำเครื่องดีไซน์มินิขาย ต่างก็ทยอยถอนตัวกันไปหมดแล้วครับ เช่น iPhone ของ Apple ที่ล่าสุดคือ Zenfone ของ ASUS ครับ ซึ่งถ้าข่าวลือนี้เป็นจริง ก็นับว่าเป็นประเด็นที่ชวนให้ตั้งคำถามว่า Sony จะมองเห็นข้อดีหรือประโยชน์อะไรจากมือถือจอเล็กในยุคนี้ครับ โดยจบเรื่องหน้าจอมาต่อกันที่ฮาร์ดแวร์ภายในของ Xperia PRO-C จะขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตของ Snapdragon แปด Gen สาม ความจุเริ่มต้นที่ แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไว พี ดี สูงสุด สี่สิบห้า วัตต์ ชาร์จไวกว่ารุ่นเดิม รวมถึงรุ่นล่าสุดที่ชาร์จไวได้ สามสิบ วัตต์ครับ มากันที่เรื่องกล้องหลังของ Xperia PRO-C จะใส่มาให้ทั้งหมดอยู่ สาม ตัวตามรูปเลยครับ โดยต้นทางไม่ได้ระบุแบบตรงๆ ว่ากล้องตัวไหนทำหน้าที่อะไร หากพิจารณาจากข้อมูล กล้องตัวแรกคงเป็นกล้องหลักเพราะจะมีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ ความละเอียดสูงคงเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับ และในขณะที่กล้องตัวที่สองไม่ได้ระบุระยะเลนส์จึงเป็นไปได้ทั้งกล้อง ultra wide และกล้อง telephoto แต่อย่างแรกดูจะเป็นไปได้มากกว่าครับ เพราะเหมือนจะเป็นแนวทางมาตรฐานของมือถือในปัจจุบันอย่างไม่เป็นทางการไปแล้วครับ โดยส่วนกล้องตัวสุดท้าย จะเป็นอีกประเด็นที่เห็นแล้วชวนงง เพราะดันมีระยะเลนส์ ยี่สิบ มิลลิเมตร เท่ากับกล้องตัวแรกทับซ้อนกันแบบเต็มๆ แต่เซ็นเซอร์ขนาดเล็กกว่า ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าคือเลนส์อะไรครับ และมีเอาไว้ทำอะไรนั่นเอง ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเซ็นเซอร์ใหม่ที่จะทำงานควบคู่กันกับกล้องหลักที่ Sony จะนำมาประเดิมใช้งานกับ Xperia Pro C เป็นรุ่นแรกก็เป็นไปได้ครับ โดยเบื้องต้นยังไม่มีข้อมูลเรื่องการจำหน่าย รวมถึงราคาของ Xperia Pro C นะครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ
กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี